ปฐมวัยง่ายๆสไตล์ครูแอ๊ม ตอน ผักสดสะอาด สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับผักชนิดต่างๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของผักกันก่อนนะคะ ผักคือพืชที่มนุษย์นำส่วนใดส่วนหนึ่งมาประกอบอาหาร เช่น ใบ ผล ราก ดอก หรือลำต้นค่ะ หลายบ้านมักปลูกผักไว้บริโภคภายในครัวเรือน เรียกว่าผักสวนครัว ใช้พื้นที่ในการปลูกไม่มาก ส่วนใหญ่เป็นพืชที่มีอายุสั้น เช่น คะน้า ต้นหอม ข้าวโพด พริก ฟักทอง มะเขือเทศ หน่อไม้ฝรั่ง มะเขือม่วง หัวไชเท้า แครอท หัวหอม กระเทียม ผักเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย และเป็นแหล่งของใยอาหารที่ช่วยให้ร่างกายกำจัดสิ่งหมักหมมในลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ลดอาการท้องผูกได้ด้วยนะคะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว เด็กๆ อย่าลืมทานผักกันด้วยนะคะ จะได้แข็งแรงแล้วก็ไม่ท้องผูก เวลาเข้าห้องน้ำจะได้ขับถ่ายง่ายๆค่ะ หลังจากจบคลิปไปแล้ว เด็กๆลองมองหาผักที่มีอยู่ที่บ้านของเด็กๆ ที่เด็กๆชอบรับประทาน แล้วนำมาวาดรูป ลงบนกระดาษ ส่งมาให้คุณครูชมกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกย้ำซ้ำทวนบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ